Cadence Running ความถี่ในการก้าวขณะวิ่ง หรือที่ภาษานักวิ่งเรียกกันว่ารอบขา เพราะรอบขาคือส่วนประกอบสำคัญที่จะบ่งชี้ความเร็วในการวิ่ง การที่มีรอบขาสูงก็จะมีประโยชน์หลายอย่าง ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับรอบขาล้วนๆนะครับ ไม่มีเรื่องของระยะก้าว เวลาผมแนะนำคนใกล้ตัวที่เป็นนักวิ่งสายสุขภาพที่เขาไม่ใช่นักวิ่งอาชีพ ผมก็จะแนะนำให้เขาเน้นไปที่การเพิ่มรอบขาก่อน เพราะประโยชน์ของการมีรอบขาสูงนั้น มันส่งผลดีต่อร่างกาย ส่งผลดีต่อ เอ่อ สุขภาพของบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่นักวิ่งอาชีพ นั่นก็คือโอกาสบาดเจ็บของนักวิ่งจะน้อยลง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ใช่ไหมครับ การมีรอบขาสูงเปรียบเหมือนเราวิ่งอยู่บนพื้นร้อนๆ ผมจะให้จินตนาการว่าเราวิ่งอยู่บนพื้นกระเบื้องโดยการถอดรองเท้า มันจึงทำให้เราจะต้องสัมผัสพื้นน้อย พอโดนพื้นปุ๊บแล้วให้ยกรอบขาเลย ยกขาขึ้นเลย นั่นคือจินตนาการขณะที่ฝึกรอบขา โดยที่วิธีการฝึกรอบขานั้นก็จะมีหลายหลายตัวนะครับ หลายองค์ประกอบ หลายอย่างที่จะสามารถฝึกได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าใครมีอุปกรณ์นะครับ ตามคลิป บันไดก็สามารถใช้เป็นการดิวเข่าต่ำผ่านบันได เพื่อให้รู้ในระยะก้าว เพื่อให้รอบขามันถี่ขึ้นนะครับ ใครมี เอ่อ เขาเรียกว่าคานกระโดดนะครับ ก็จะสามารถนำมาจัดวางให้อยู่ในช่วงก้าวของตัวเองนะครับ แล้วก็ฝึกให้ร่างกายมันได้จำ อย่างที่เน้นย้ำครับว่าร่างกายเรามันอัจฉริยะมากๆ ถ้าเราทำมันบ่อยๆ เราดิวบ่อยๆ เราเล่นอุปกรณ์บ่อยๆ อุปกรณ์ถูกจัดวางเพื่อให้เราเพิ่ม Cadence เพิ่มรอบขาตัวเอง เมื่อเราทำไปสักพัก ร่างกายมันเรา ร่างกายเรามันจะปรับครับ มันจะคุ้นชินกับการก้าวแบบนั้น มันจะคุ้นชินกับความถี่ในการก้าวแบบนั้น ส่วนถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถหา ขั้นบันไดหรือพื้นต่างระดับตามในคลิป และซ้อมก้าวขึ้นลง เพื่อเป็นการเพิ่มรอบขา เพื่อเป็นการเพิ่มประสาทสัมผัสให้ร่างกายได้ก้าวไว โดยเทคนิคก็คืออย่าลืมนะครับ แขนคือตัวกำหนดความเร็วในการก้าว ถ้าแขนคุณเร็วขาก็เร็ว เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อแขนก็ต้องแข็งแรงไปด้วย ไม่ใช่สร้างความแข็งแรงเฉพาะกล้ามเนื้อขานะครับ โดยที่จะมีการ body weight หรือมีการสร้างความแข็งแรงในส่วนของสะโพกด้านข้าง เพราะว่าการวิ่งรอบขาเยอะๆเนี่ยมันคือการใช้สะโพกข้างในการวิ่ง ซึ่งโดยส่วนมากผู้หญิงจะใช้สะโพกข้างมากกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายเราจะอาศัยแรง อาศัยความแข็งแรง ใช้กำลังจากหน้าขากำลังจากน่อง กำลังจากข้อเท้าซะเยอะ แต่ผู้หญิงจะใช้กำลังจากสะโพกข้าง มันจึงทำให้ผู้หญิงมีรอบขาที่สูงกว่าผู้ชาย และถ้าเราเห็นผู้หญิงวิ่งระยะไกลๆ เราจะเห็นว่าผู้หญิงจะมีความนิ่ง มีความคงทนมากกว่าผู้ชาย เพราะผู้หญิงใช้แรงจากกลุ่มกล้ามเนื้อในสะโพกด้านข้าง ซึ่งเป็นเป็นกลุ่มที่มีพลังงานสูง พลังงานแทบจะไม่ไม่จำกัดเลย แต่กล้ามเนื้อในส่วนที่ผู้ชายใช้นั้น มันสามารถหมดลงได้ไวนะครับ เพราะมันให้กำลังเยอะ ฉะนั้นเราก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ คนที่คิดจะฝึกเพื่อเพิ่มรอบขา คุณต้องอย่าลืมว่าร่างกายเรามันจะจดจำและนำมาใช้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ มีสติในการซ้อม มีสติในการฝึก เพื่อที่วันหนึ่งรอบขาคุณจะสูงขึ้นเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว และเมื่อถึงวันนั้นความเร็วคุณก็จะเพิ่มขึ้นเอง และที่สำคัญกว่านั้น อาการบาดเจ็บที่เกิดจากการวิ่งของคุณ มันจะน้อยลง และนี่นะครับคือประโยชน์ของการเพิ่มรอบขา ใครที่กำลังต้องการจะเพิ่มรอบขา ก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกได้ เชื่อนะครับ ถ้ารอบขาคุณสูงขึ้น คุณก็จะวิ่งสนุกขึ้น